การอ่านทำนองเสนาะประเภทอินทรวงศ์ฉันท์ 12 อายอดสิเนหา มัทนาวิสุทธิศรี อย่าทรงพระโศกี วรพักตร์จะหม่นจะหมอง พี่นี้นะรักเจ้า และจะเฝ้าประคับประคอง คู่ชิดสนิทน้อง บ่มีให้ระคังระคาย พี่รักวัตถุนวล บ่มีควรระอาระอาย อันนารีกับชาย หรือก็ควรจะร่วมจะรัก รูปเจ้าวิไลราว สุดละแสงประจิตประจักษ์ มิควรจะร้างรัก เพราะพัตถุพิธีพิธัน